ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเก้า เป็นประธานพิธีประดับเครื่องหมายยศ ให้กับกำลังพลนายทหารประทวนจำนวน ห้า นาย เมื่อวันที่ สี่ มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีที่กองบัญชาการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเก้า อำเภอเมือง จังหวัดสกลนคร พลตรียงยุทธ ขันทวีผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเก้า เป็นประธานพิธีประดับเครื่องหมายยศ ให้กับกำลังพลนายทหารประทวนจำนวน ห้า นายคือ หนึ่ง จ่าสิบโทกุลทรัพย์แสนล่า สอง จ่าสิบโทจำรัดสารบุตร สาม จ่าสิบโทธีรพงษ์นาธงชัย สี่ จ่าสิบโทศักดิ์ชัยคำแหงพล และ ห้า จ่าสิบตรีเวชยันต์อุดมนา โดยมีกำลังพลนายทหารนายสิบพนักงานราชการลูกจ้างร่วมพิธีและแสดงความยินดี ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเก้า ได้กล่าวแสดงความยินดีกับผู้รับการเลื่อนฐานะสูงขึ้น ขอให้กำลังพลได้มีความภาคภูมิใจ ตระหนักในหน้าที่ และต้องมีความรับผิดชอบที่สูงขึ้น รวมถึงมีความกตัญญูกตเวทีต่อบิดามารดา และผู้มีพระคุณทีมประชาสัมพันธ์มณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเก้า รายงาน